สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจากเรื่อง JUJUTSU KAISEN นะฮะกับตัวโนบาระนั่นเอง ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวลายแรกมั้งออกมาตัวแรกฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือมันจะมีลายนี้แล้วก็มีอีกลายหนึ่งที่เป็นเหมือน ดี เอ็กซ์ เอฟ ยืนเฉยๆ อันนี้มันตีเป็นอ่าถ้าเทียบกับของ My Hero น่าจะเป็น Amazing อะไรประมาณนี้นะฮะ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นออกท่าทางแล้วจะมีอีกอีกลายหนึ่งที่มันจะเป็นตัวยืนเฉยๆ ซึ่งอันนั้นผมยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวนี้จะมารีวิวตัวนี้กันก่อน ชื่อจริงๆของมันเขาใช้คำว่า JUJUTSU KAISEN Figure นะฮะ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับกับโนบาระนั่นเองนี่ อันนี้คือหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อ่า อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนกับด้านล่าง อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรกสิ น่าจะเป็นตัวที่สี่เนอะ เพราะว่าออกมาเป็นยูจิ เมงุมิ แล้วก็โกโจแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่สี่แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนอะ นี่จะเป็นลายก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาแล้วรอบหนึ่งครับ อันนี้ก็ตามมาอีกทีหนึ่งนั่นเอง นี่ ทีนี้ในกล่องนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ชุบ นี่ ตัวนี้จะมาเป็นถุงเดียวนะฮะ เขาจะแยกมีเป็น อ่า ตัวค้อนกับตัวมือนะแยกมา แล้วก็ตัวจะมาเต็มๆ แล้วก็มีฐานมาให้สี่ช่องแบบนี้นะครับ นี่ มาเรามาแกะดูกันดีกว่า ตัวฐานนะครับ ก็ยังจะเป็นตัวแบบวงรีสีดำปกตินะครับ มีปั๊มอยู่ข้างในตรงนี้ นี่ จะเป็นเดือยโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีตัวค้อนเนี่ยแยกมาให้อันหนึ่ง นี่ แล้วก็มี มีมือของ <laughs> วูล์ฟเวอรีน <laughs> มีมือที่เป็นตะปูอีกสามอันมาให้นะฮะ ไม่ใช่มือของวูล์ฟเวอรีนนะครับ อันนี้ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็นี่ตัวก็จะมาเต็มๆแบบนี้นะฮะ คือตัวก็คือจะมาเป็นชุดนักเรียนของเขาสีออกเป็นน้ำเงินเข้มนะฮะ แล้วก็เขาจะมีกระเป๋าด้านหลังเป็นเข็มขัดสีน้ำตาล แล้วก็กระเป๋าสีน้ำตาล ตัวผมอ่าออกเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ไล่เฉดสีตรงไหนนะครับ ตัวขาเขาจะใส่เป็นถุงน่องสีดำมาให้ รองเท้าก็คือเป็นเหมือนคัชชูสีน้ำตาลปกติแบบนี้ นี่ รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ รายละเอียดดีฮะ ตัวนี้สีก็คือสีของจูจูสึเนี่ย มันก็จะออกโทนแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มืดๆเนาะ ชุดนักเรียนเขาก็จะเป็นแบบสีประมาณนี้ ตัวค้อนเนี่ยเสียบไปที่มือได้เลย นี่ก็คือวางไปปกติ ซึ่งผมมองได้เลยว่าตัวนี้อาจจะมีสิทธิ์ที่จะหล่นหายได้ง่ายนะฮะ ก็ระวังนิดนึงเนาะ ตัวค้อนเขาไม่ได้มีตัวล็อกหรือว่าอะไร คือเสียบเข้าไปในมือปกติเลย ส่วนมือข้างหนึ่งนะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะฮะมือวูฟเวอรีนตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ใส่ฐานค้ำ ยืนได้นะฮะไม่ต้องใช้ฐานยืนได้ แต่ถ้าจะให้มั่นคงนะฮะก็ใส่ฐานเข้าไปอีกทีหนึ่งแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่าคือผมชอบนะที่ว่ามันไม่ต้องใส่ฐานก็ยืนได้ แต่เป็นรู้สึกจะออกมาเป็นหลายตัวแล้วเนอะที่ประมาณนี้นี่รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ สวยฮะโนบาระสวย ตัวนี้ดีเลย คือของเนี่ยก็ไม่ค่อยมีออกมาเท่าไหร่นะตัวเล็กๆของโนบาระ นี่ นี่ โอเค ทีนี้ความสูงนะครับตัวนี้มันจะอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนนี่จากพื้นถึงปลายผมตรงนี้อยู่ที่สิบเจ็ดเซนก็เป็นไซส์ อย่างที่บอกครับประมาณ Amazing ประมาณเอ่อ ดี เอ็กซ์ เอฟ ไซส์มันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วคือไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป ถ้าอยากได้ตัวใหญ่บางทีเราต้องมาลุ้นว่าเขาจะออกเป็นของ Grandista หรือเปล่าเนาะ นี่ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับโนบาระจาก JUJUTSU KAISEN นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะที่ร้านยังมีเหลืออยู่นะฮะงานของตัวนี้ยังมีเหลืออยู่นะฮะไปดูได้ที่ Facebook OHHO TOYs ของเรานั่นเองส่วนนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่อง YouTube ของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ